ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ในวันจันทร์นะครับ ก็ จะพามาเพื่อนๆมาดูทำคลิป เกี่ยวกับการดูแล ในระยะหลังๆนะครับ ก็ โคนก็เริ่มใหญ่ใหญ่แล้วเนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นการดูแลแบบอินทรีย์เคมีนะครับ ร่วมกัน ก็ฉีด ทางดินนะครับ เป็นตัว น้ำหมักเอ่อ อี เอ็ม กับ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์นะครับ ก็เนี่ยได้ใบประมาณนี้นะครับ แต่ใบนี้โดนเอ่อเพลกไก่แจ้นะครับเล่นงาน แต่เนี่ยใบใหญ่เลย ก็ปุ๋ยตัวนู้นเอ่ย ตัวเก่าเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่นะ จากสูตร สิบหก สิบหกธาตุเสริมเป็นกำมะถันแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ สิบห้าเจ็ดเจ็ด ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าไม่รู้ว่า สิบห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ แต่ การดูแลแบบนี้นะเนี่ยผมสามารถทำชุดใบได้นะ ใบ ใบใหญ่ออกมาเลยนะ ใหญ่ใหญ่กว่าของเดิมอีก ก็ ถือว่ามาถูกทางแล้วนะ นี่ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ แต่ปุ๋ยตัวเคมีที่ผมใช้เนี่ย ผมก็ซื้อมา สิบ กิโลก่อนนะ กิโลละยี่สิบห้าบาท เป็นของเอ่อ ไอเรือใบไวกิ้งนะครับ บอกเลยนะบอกเลย เดี๋ยวมาดูติดตามเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็สิบกว่าเดือนแล้ว ใบก็ประมาณออกชุดสี่สี่นะ ชุดนี้ก็สี่แล้ว ตอนนี้ผมก็ตัดตัดใบเก่านะออก เพราะมันมันมันทึบแล้ว ก็ตัดให้โปร่งโปร่งประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาดูอีกต้นนึงเป็นต้นข้างบ้าน ก็นี่นะครับ นับดูเองว่ากี่กี่ใบนะครับ ชุด ห้าหก ชุดนี้ก็หกใบนะครับ ถือว่าประสบ ประสบความสำเร็จสำเร็จนะครับในการทำชุดชุดใบทุเรียนออกมา ชุดนี้ก็ห้าใบนะครับ สี่สี่ห้าใบเล็กยังไม่กลางดี ก็การทำชุดใบของผมก็ เนี่ย หลังๆนี้ได้ดีนะครับ ประมาณ สี่ สี่ชุดสี่ใบ ห้าใบหกใบนะครับ ยอดก็เนี่ยเพิ่มออกมาเป็นนิ้วแล้ว นิ้วเป็นฟุตเลยแหละ ก็ เริ่มมาถูกทางแล้วครับปุ๋ย การใช้ปุ๋ยใช้อะไรแนวอินทรีย์เคมีนะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยว ต้องวันนี้ก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะเดี๋ยว พาทำคลิปแยกกันใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ย เคมีแล้วก็ น้ำหมัก ก็ ทุกอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็กิ่งแห้งจากปลายยอดนะก็เลยตัดตัดไปเลยนะ ตัดแต่งไปเลยก็ เหลือเท่านี้นะครับ อืมโหดโหดเกินไปไหมนะไม่ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพาดูเรื่อยๆนะเดินดูเรื่อยๆเนี่ยต้นนี้ เออเนี่ยเริ่ม เดินยอดเป็น ชุดที่สองนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เขียวๆทั้งหมดเนี่ยเป็นใบชุดแรกนะครับก็ทำการสะสมอาหารได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใบใหญ่กว่าเพื่อนนะครับใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ก็เป็นต้นอายุสามเดือนที่เจริญเติบโตดีกว่าชุดเดียวกันนะครับ แนวอินทรีย์เคมีนะครับ ก็การใช้ผมก็ สิบห้าวันครั้ง สำหรับเคมีนะครับ ส่วนเป็นฉีดพ่นทางดินดูแลทางดินแบบอินทรีย์ก็อาทิตย์ละครั้งนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ยอดเยอะแล้วก็ออกมา ยอดปลายเนี่ยประมาณ เป็นนิ้วนะเป็นหลายหลายนิ้วอยู่แต่ยอดออกมาเนี่ย ยอดข้างที่ออกมาจากกิ่ง เออเป็นฟุตนะเหมือนต้นก่อนหน้านี้ก็เป็นฟุตนะ ตอนนี้ก็เนี่ยนี่ยอดใหม่นะยอดใหม่ทั้งหมดไอ้นู่นก็ยอดใหม่นะ กิ่งใหม่นะไม่ใช่ยอดใหม่ กิ่งใหม่ก็ออกมาเป็นฟุตนะอายุสามเดือนกว่าแล้วเกือบเกือบสี่เดือนนะครับ ชุดนี้สิบเดือนสี่เดือน พอชุดก่อนหน้านี้สองต้นก็ สิบเดือนกว่าแล้ว โอเคนะชุดสองนี่โอเคเลย ไม่มีอาการลากกดลากอะไรนะเป็นต้นที่สมบูรณ์พอใช้ได้นะ แต่ก็ส่วนตายก็ตายครับส่วนรอดก็โอเคนะ วันนี้นะครับต้นนี้ก็สิบเดือนละ สิบเดือนอายุเท่ากันกับต้นข้างบ้านนะ แต่ดู ไม่ไปไหนเลยนะครับสิบเดือนกว่าแล้ว ก็ยังนั่งเฉยๆนี่ก็แตกยอดมาแล้วแต่ว่าโอเคสดชื่นมานิดนึง ก็ ห้านาทีแล้วก็ไม่มีอะไรเยอะนะพามา เดินชมสวนการทำ แบบอินทรีย์เคมีนะทำทุเรียนนะ อินทรีย์เคมีก็ส่วนใหญ่แล้ว ของผมเนี่ยไม่ได้มีเต้าแต่ทุเรียนนะมีอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็มีหลายนะ สำหรับนี่ก็เป็นพื้นที่เพิ่มเพิ่มเติมข้างบ้านนะหลังบ้าน ก็ ของเดิมก็มีอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายนะ เดี๋ยวจะ พาไปถ่ายนะ ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะจากการทำทุเรียน ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ หรือว่าเป็นการบันเทิงในรูปแบบหนึ่งนะขอบคุณครับ